สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวหนังกันหน่อยข่าวของ Spider-Man สาม นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครอยากเป็นสมาชิกนะคะ กดสมัครจอยสมาชิกได้ เป็นสมาชิกแล้วได้อะไรก็สามารถดูคลิปย้อนหลังไลฟ์สดได้โดยที่ไม่มีตัดเลย พร้อมเมาส์ยังพร้อมเมาส์ยัง เรามาพูดถึงข่าวที่ออกมาเมื่อสองวันก่อนนะคะก็คือ Spider-Man สาม นะ ตัวของเจมี่ฟ็อกซ์จะกลับมาเล่นนะคะ รับบทเป็นอิเล็กโทรด้วย บอกเลยนะว่าเป็นตัวอิเล็กโทรนะคะ ก็คือภาพนี้ถ้าเราจำกันได้เนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชั่นของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ใช่ไหมเวอร์ชันสไปเดอร์แมนนั้น ที่กลับมาได้เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาคสามสไปเดอร์แมนของโซนี่ต้องทำอันเดียว แต่ว่าทอมฮอลแลนด์รู้สึกไปอ้อนวอน ผู้บริหารต่างๆ เพราะฉะนั้นมาเวลกับโซนี่กลับมาร่วมมือกันอีกครั้งใช่ไหม แล้วตัวละครที่จะสามารถดึงได้เนี่ย ก็เป็นตัวละครโซนที่โซนี่เขาเคยได้ซื้อซื้อมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอิเล็กโทรกลับมานะ แล้วเจมี่ฟ็อกซ์เองนะคะ ได้มีการทวีตออกมาด้วย เขาก็บอกว่าเอาคราวนี้เนี่ยเขาจะไม่เป็นตัวฟ้าแล้ว ก็อาจจะมีการ redesign ใหม่ แต่ที่น่าสนใจในทวีตนี้นะคะ และที่เขาลบไปแล้วด้วยนะ ก็คือภาพ fan-made ที่ทำขึ้นมา จะเห็นว่ามีสไปเดอร์แมนอยู่หลายเวอร์ชันมาเวลอาจจะเคืองอาจจะมีคำสั่งนะคะคำสั่งให้ลบออกเดี๋ยวนี้ก็เลยลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับภาพที่เจมี่ฟ็อกซ์ได้ทวีตเอาไว้ คุณไฟวี่นะคะถามว่าอิเล็กโทรจะเป็นยังไงนะคะพี่ยอมว่าเขาก็ต้องมีการตีความใหม่นั่นแหละนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือถ้าเขาสามารถดึงตัวละคร จากสไปเดอร์แมนเวอร์ชันก่อนได้เนี่ย แล้วจะดึงเวอร์ชันสไปเดอร์แมนอื่นๆมาได้หรือเปล่าใช่ไหมดึงโทบี้มาได้ไหม ดึงแอนดรูว์การ์ฟิลด์มาได้ไหมนะคะ เราจะเห็นสไปเดอร์แมนกี่เวอร์ชันกัน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาจะมีการเปิดจักรวาล มันจะเริ่มมาจากซีรีส์ที่จะฉายท้ายปีนี้นะคะ น่าจะช่วง November ก็คือเดือนอะไรน่าจะช่วงพฤศจิกนะ ก็คือ WandaVision ซึ่งซีรีส์นี้นะคะ ในตัวอย่างที่ได้มีการปล่อยออกมา มีเจาะตัวอย่างด้วยนะใครอยากดูไปดูกันได้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีการทะลุมิตรงมิติออกมาแล้วน่าจะเป็นฝีมือของวานด้าด้วย ในซีรีส์นี้เองพี่ออมคิดว่ามันน่าจะเปิดกว้างนะคะ เรื่องของ Multiverse นะคะ Welcome คุณ ไอนะคะนัชนนท์นะคะ ที่เป็น super fan thank you นะคะ I love you นะคะ คุณมิมิบอกว่าภาค สาม จะ reunion หรือเปล่าครับ คือถ้าเขาจะเปิดแบบ เปิดเป็น multiverse มาต้องดูใน WandaVision ว่า multiverse มันจะมาจริงไหม มันก็แบบน่าคิดนะว่าจะดึงมาได้หรือเปล่า แล้วปกติภาคที่สามของ Marvel เนี่ย มักจะเป็นภาคที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ลองนึกกัปตันอเมริกา Civil War อย่างเงี้ย Ragnarok เองก็มีพี่ทอแจมกับพี่ฮักใช่ไหม อันนี้ของ Spider-Man เนี่ย อิเล็กโตจะมาคนเดียวเหรอนะ ถ้ามี Spider-Man มาด้วยนี่คงจะแบบ สุดยอดมากนะคะ มันจะเปิดกว้างไปเลย คือต้องมาลุ้นกัน มาลุ้นกันใน WandaVision ก่อน แล้วพอ Spider-Man ฉายแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Doctor Strange Multiverse of Madness วานด้าทำป่วนนะคะทำเป็น Multiverse แตกกระจายไปวุ่นวาย วุ่นวายมาส่งผลกระทบในสไปเดอร์แมนใช่ไหม แล้วสุดท้ายเนี่ย หมอแปลกของเราต้องมาเก็บกวาดนะคะ และที่น่าคิดอีกอย่างหนึ่งไอหนังของ Doctor Strange เองเนี่ย ผู้กำกับนะคะคือแซมเรมี่ซึ่งคนนี้เขาก็เคยกำกับสไปเดอร์แมนมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูมันเหมือนกับ มันสามารถแกะแผนเชื่อมโยงกันไปได้นะคะ ถ้าจะทำเป็นแบบนี้จริงๆนะ เอ็ม ซี ยู เนี่ยจะชิงตัดหน้า ชิงตัดหน้า Flash นะคะ เพราะเรารู้ว่า Flash เนี่ยเขาจะเล่นเรื่อง Multiverse เหมือนกันของ ดี ซี นะคะ แล้วแล้วของ Flash เองเนี่ยเขาก็จะเอา Batman ในเวอร์ชันเก่ามาด้วย อันนี้ก็แบบชิงตัดหน้ากันสุดขีดนะคะ ให้ไปดูตารางกันดีกว่า คือหนังเองเนี่ยมันมีเลื่อนๆพี่ออมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงตารางหนังมาก เพราะทำแล้วก็ต้องเปลี่ยนทุกทีนะคะ อย่างเจมส์บอนด์เนี่ยจะฉายท้ายปีนี้ใช่ไหมก็เลื่อนไปนะคะ เลื่อนไปปีหน้า ส่วน The Fast ก็เช่นกันนะคะ ก็ขยับเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน Black Widow ของเราก็เลื่อนไปเช่นกันฉายพฤษภาใช่ไหม คุณแม่นี่ก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยยังคาอยู่ยังคาอยู่ปีนี้ในช่วงคริสต์มาสนะคะ เรามาดูตารางกันดีกว่านะคะ แล้วโรงหนังเองในตอนนี้นะ เมื่อวานมีข่าวประกาศออกมาเครือของ Regal เขาก็จะปิดตัวลงนะคะ ประกาศปิดตัวเพราะว่าเจมส์บอนด์บอกว่าอุ๊ยดิฉันถอยดีกว่า แล้วเหมือนโรงหนังก็บอกอะตายแล้วปีนี้จะมีอะไรให้ฉันฉายได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องการเลื่อนนี่พี่อมคิดว่า วันที่มันมันอาจจะเลื่อนได้นะ แต่มาดูคร่าวๆแล้วกันเนอะเรามาเริ่มที่ Black Widow นะคะ พฤษภาใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาชางชีนะคะ มาในเดือน July คือกรกฎาแล้วค่อยมา Eternal แล้วค่อยมา Spider-Man นะคะ ก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะได้ดูกัน สี่ เรื่องนะคะ แล้วเราค่อยต่อมาพี่ตอ Love and Thunder แล้วก็ Doctor Strange นะคะ อันนี้คิดดูดิสองปีหน้าเองใช่ไหม จริงๆมีจ่ออีกเยอะนะคะ แต่พี่อมยังไม่ค่อยอยากลงวัน เพราะว่ามันอาจจะเลื่อนๆมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือของฝั่ง Marvel นะคะ มาดูของ ดี ซี กันบ้างคุณต้าบอกว่าถ้าทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นนะคะ Wonder น่าจะเลื่อนไปอีก พี่อมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ของ Wonder Woman จะเห็นว่าพี่อมยังไม่ลงวันที่ไว้ คือตอนนี้เลื่อนอยู่ไปฉายคริสต์มาส แต่มันมีสิทธิ์จะจะเลื่อนอีกอะเพราะฉะนั้นพี่อมก็เลยยังไม่ลงวันไว้นะคะ แต่ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Suicide Squad ภาคสองนะคะ จะฉายในเดือนสิงหา แล้วค่อยมาแบบพี่แบทแมนในช่วงตุลานะคะ แล้วพอมา December ช่วงท้ายปีธันวาเนี่ยก็จะเป็น Black Adam แล้วก็ค่อยมา Flash ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มา Shazam นะคะ ลองดูสังเกตวันฉายของ Flash นะ June คือเดือนมิถุนาใช่ไหมมิถุนาปี ยี่สิบสอง นะคะ แล้วมาดูของ Marvel นะ Multiverse of Madness ฉายตั้งแต่ March นะคะ ตั้งแต่มีนา ชิงฉายก่อนอีกอะ Marvel ก็มีการตัดหน้าตัดหน้า ดี ซี แต่จริงๆ หนังฮีโร่ไม่ได้มีแค่สองค่ายนี้นะคะ ยังมีของ Sony อีกนะ ก็คือ Morbius นะคะ Morbius the Living Vampire เป็นแวมไพร์ที่ Jared Leto เล่น อันนี้ก็จะฉายมีนา ปีหน้าถ้าจะได้ฉายนะคะ แล้วก็ส่วน Venom ภาคสองก็ฉายในเดือนมิถุนายนนะคะ ฟุกบอกว่า Morbius เงียบมาก เงียบสนิทเลยนะคะ แต่ดูมันเป็นหนังเล็กอยู่แล้วด้วยนะ ของ Morbius นะคะ ดูไม่น่าจะแบบเป็นหนังที่ใหญ่โตมาก แต่อยากเห็นเจเรตเขาได้มีการแบบแก้ตัวมา เพราะว่าใน Suicide เองเนี่ย นะเขาออกมาได้น้อยเกินอะ แล้วมันก็เลยดูไม่ดีด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรไปบ้าง โดนตัดไป ไปเยอะเลยนะคะ คุณ thank you คุณเป้นะคะ super fan นะคะ I love you ค่ะ บอกว่ามีหนัง Monster Hunter ผมรออยู่คิดว่าจะเลื่อนไหมครับนะคะ คือบางทีเนี่ย ถ้าหนังมันเล็กพอ พี่ออมว่าเขาฉายได้ ฉายในประเทศที่แบบที่พร้อมอ่ะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็พร้อม มันมีหนังที่จะออกขาย วี โอ ดี ก็คือขายออนไลน์นะ Video on Demand The Craft อย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะขายออนไลน์ใช่ไหม แต่ว่าเหมือนค่ายของไทยนะคะ เขาก็จะเอามาลงนะ อันนี้ก็เป็นภาคต่อมาจาก The Craft ในปี เก้าสิบหก นะคะ โคตรนาน แล้วก็มาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็เป็นหนัง chick flick กันนะคะ หนังหนังจะออกเป็นหนังผู้หญิงนิดหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าผู้ชายจะชอบกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เป็นช่วงโบนัสนะคะ ใครอยากถามอะไรนะคะ สามารถพิมพ์ถามมาได้นะคะ บัตร M Pass ในมือเริ่มไม่คุ้มหนังน้อยมากครับ เออพี่อมก็ดูไม่คุ้มจริงๆอ่ะ พยายามจะดูแบบอย่างน้อยเดือนละสองเรื่องนะคะ อย่างน้อยมันจะได้มันจะได้คุ้มนิดนึงนะ คุณจิรดา The Crown สนุกไหมครับนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบไอ้นี่หรือเปล่า เราชอบแนวดราม่า และอันนี้มันก็ผสมไอ้นี่ด้วยนะ กึ่งกึ่ง ประวัติด้วยอ่ะกึ่งกึ่งประวัตินิดนึง แต่มันก็เสริมแต่งนั่นแหละ แต่ก็เป็นประวัตินะนะคะ แต่พี่อมชอบนะ รู้สึกว่าดราม่าดี รอซีซั่นใหม่นะคะ ซีซั่นใหม่จะฉายในเดือนตุลาเนี่ยแหละ พี่ออมสนใจในเรื่องเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ คือยุค ยุคที่เขาจะถ่ายทอดมาในซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นต่อๆไปอ่ะเป็นยุคที่เกิดวิกฤตของของบ้านวินเซอร์มากที่สุดนะคะ คือประชาชนจะไม่เอาอ่ะ ดีที่มีคนเตือนได้นะคะควีนค่อนข้างที่จะยอมเยอะในช่วงนั้นนะคะ คุณพานุพงศ์บอกว่าที่มาเวลจะดึงไรอันเรโนมาร่วมจักรวาลนะครับ จริงหรือเปล่านะคะ ในในส่วนของเดดพูลเนี่ย ไรอันเรโนเคยเข้าไปคุยกับมาเวลหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวมาใหม่จากคุณอะไรอะในใน Twitter ที่เขาเขาเปิด Patreon ไว้ด้วย เขาบอกว่าไรอันเรโนเองจะแบบเซ็นสัญญาใหญ่โตมโหฬารมากกับมาเวลนะคะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนก็มาพูดในแนวเดียวกันนะ คือถ้ามันจะมีมันอาจจะมีการแบบ cross over ไปแจมหลาย ๆ เรื่องเลยหรือเปล่านะคะ อันนี้น่าคิดมาก คือตัวละครเดดพูลเนี่ยถือว่าขายได้นะคะ ต่อให้เป็นเรท R ก็ยังได้เงินพอๆกับไม่ใช่เรท R เลยอะแต่ทีนี้ถ้าไปแจมกับคนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องมาแจมในโลกของ พี จี สิบสาม นะคะ คือถ้าสมมติว่ามันไปได้แล้วต้องมาดูด้วยนะว่ามัน work ไหมนะคะ แต่ยังยังโอเคกับ Disney Marvel อยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรพลาดที่ทำให้รู้สึกว่าแบบพอกันทียังยัง คุณมิสกี้นะคะ จะมี ดี ซี versus Marvel ไหมนะตั้งตารอ โอ้โห มาดูตารางของ Marvel พี่อมว่านะ ของ Marvel อันเดียวนะ มันก็ล้นแล้วนะคะ นี่แค่สองปีนี่หกเรื่อง เรายังไม่เรายังไม่พูดถึงที่เขามีข่าวมาแล้ว Ant-Man สาม Black Panther สอง กัปตัน Marvel สอง แล้วไหนจะมีในฝั่งซีรีส์อีกซีรีส์ She-Hulk นะคะ cast มาแล้ว Miss Marvel คือเล่าเรื่องตัวเองก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบพี่อ้อมว่าต่อให้เขาไม่ได้เป็นแบบ วี เอส ปะทะกันในหนังนะมาเจอกัน เขาปะทะกันในทางคอนเซปต์อยู่แล้วนะคะ เพราะอย่างที่จะเอาไอ้นี่มาไงสไปเดอร์แมนเอาอิเล็กโทรมาเนี่ยจะเปิด multiverse หรือเปล่านะคะด็อกเตอร์สเตรนก็เอา multiverse มาแฟลชก็ multiverse เหมือนกัน ก็ถือว่าเขาปะทะกันในทางคอนเซปต์ไปแล้วนะคะ <laughs> คุณลินลิปคอลลี่นะคะ Raised by Wolves ใน เอช บี โอ ไม่มีซับไทยใช่ไหมครับ มีนะคะ แต่พี่ออมว่านะ ถ้าอย่าง Raised by Wolves เนี่ย ยังไม่มีภาษาไทย หมายถึงเสียงแบบเสียงภาคอะนะ ไอ้นี่ก็ไม่น่าจะมีนะ WandaVision อะใน Disney Plus อะคงทำไม่ทันหรอก อันนี้เดาไปเองนะ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ออมว่าคงไม่มีภาคไทย อาจจะมีเป็นแบบซับไตเติลมาแทนนะคะ เราก็ต้องแบบขยันอ่านกันนิดหนึ่งนะคะ คุณวินยูถามว่าทำไมใน Twitter พูดเรื่องโทบี้กับแอนดรูกลับมาเล่นสไปเดอร์แมนเยอะกันเรื่อยๆครับ เป็นเพราะว่าเจมี่ฟ็อกซ์นะคะเขามีการทวีต fan art ออกมาด้วย มีสไปเดอร์แมนสามคนอยู่ เพราะฉะนั้นคนก็เลยแบบว่าคาดเดาว่าจะเอามา ก็เป็นการคาดเดากันไปนะคะ และช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีข่าวด้วยแหละ บางครั้งก็จะมีการเขียนข่าวให้มันแบบหวือหวานะคะ อย่างน้องคนหนึ่งที่มีการ cast คามาลาคานของมิสมาเวลอะน้องคนนี้นะ ชื่ออะไรอีมานนะคะ น้องเขามี Letterboxd เป็นเกี่ยวกับรีวิวหนัง แล้วคนเนี่ยก็ไปค้นมา ไปค้นมาว่าเธอรีวิวกัปตันมาเวลให้แค่สองดาวใช่ไหมแล้วก็เขียนว่าไม่ฉันรักบรีมากเลยนะแต่หนังให้สองดาวอะไรแบบเนี้ย แล้วคนก็ไปเขียนหัวข้อประมาณว่า คนอะไรมิสมาเวลคนใหม่ให้แค่สองดาวอะไรคือจะพยายามจะชงให้มันเป็นเรื่องอ่ะนึกออกไหม เดี๋ยวนี้พี่ออมเริ่มแบบบางครั้งอ่านข่าวก็ต้องดูว่าเขาพยายามจะบิ้วอารมณ์เราอยู่หรือเปล่านะคะใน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 หลายๆกรณีนะมันเป็นแบบนี้คุณภควัฒน์รายได้ New Mutant เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หนังเจ๊งบงนะคะหนังที่พอคาดว่าจะกินยาวๆได้นะคะพี่ออมคิดว่า Tenet น่าจะน่าจะพยายามแบบถ้ายังฉายยาวๆเขาอาจจะกินยาวๆได้เพราะเรื่องอื่นที่เจ๊งหมดนะคะ New Mutant นะคะเจ๊งบงนะคะ ของมู่หลานดูแล้วอาจจะเจ๊งบงเช่นกันนะคะทุนทุนที่เขาบอกเรามามันบอกเออทุนสองร้อยล้านอันนี้ทุนสองร้อยห้าสิบล้านอะไรก็แล้วแต่แต่พอทุนแล้วเนี่ยมันเป็นทุนสร้างเนี่ยมันยังไม่รวมโปรโมทก็น่าจะเจ๊งบงกันหมดนะคะ คือ Tenet เนี่ยจะไม่เจ๊งได้พี่ออมว่า ถ้ามันจะฉายยาวๆไปถึงปีหน้าเลยอะทำเหมือน <laughs> ทำเหมือนอวตารอะฉายกันเป็นข้ามปีฉายแล้วฉายแบบฉายอยู่ดองนานๆอะมีสิทธิ์ค่อยๆเก็บนะคะไม่ใช่ไม่ใช่สิบพันล้านนะอาจจะสิบสิบเสมอตัวอะไรแบบเนี้ยคืออันนี้ต้องอย่างไอ Tenet ต้องอย่างน้อยห้าร้อยล้านใช่ไหม <laughs> ก็โอเคนะคะคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่มาดูจนถึงท้ายคลิปนะคะขอบขอบคุณฟลุกที่มาดูแลแชทนะขอบคุณ superfan ทุกคนที่มาแล้วก็ขอบคุณคนที่ส่งดุกดิกมาให้พี่ออมนะคะคุณเป้ I love you ค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วนะคะบายบายคุณอมรินทร์นะคะ